สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน อุ๊ยกัสจังโพสต์ขนาดนี้หลังลือแพทซุ่มรักครั้งใหม่กับนายตำรวจถูกจับตามองเรื่องความรักครั้งใหม่ตั้งแต่โสดมาตลอดเลยล่ะครับสำหรับแพทณปภาคุณแม่ของน้องเรซซิ่งที่เจ้าตัวนั้นออกมาเปิดใจว่าหนุ่มปอที่หลายคนสงสัยนั้นคือไม่ใช่เป็นเพียงเพื่อนร่วมงานกันและหลายคนจับจิ้นเคมีเข้ากันและกับคนเก่าก๊อตก็ตัดขาดกันแล้วจริงๆฉะนั้นตอนนี้โสดสนิทน้องเรซซิ่งนั้นหลุดปากพูดถึงพี่ตำรวจกลางรายการหนึ่งขณะแม่แพทไปร่วมให้สัมภาษณ์จนพิธีกรและแฟนๆก็เริ่มเอ๊ะแล้วว่าใครคือพี่ตำรวจจนกระทั่งค่ำคืนวันลอยกระทงมีภาพน่ารักน่ารักออกมาเป็นภาพร่วมเฟรมกับนายตำรวจรายหนึ่งในขณะที่นายตำรวจคนนี้ก็โพสต์คลิปโพสต์ภาพคู่น้องเรซซิ่งผ่าน IG Story อีกด้วยล่าสุดกัจจังจรินทนินพิทักษ์พรตระกูลหรือกัจจังจีราก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวในฐานะที่เป็นพี่สาวของนายตำรวจโดยโพสต์ผ่าน story อินสตาแกรมตัวเอง @กัจจังนายระบุว่าใครจะปังเท่าน้องฉันอีกฮ่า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 ชอบฟ้องแม่เจอฉันทักฟ้องคนจ้าขอบคุณพี่แพทที่รักน้องชายหนูตีกันไม่เกี่ยวนะแต่จะช่วยทุบค่ะเอาละครับพี่สาวออกมาพูดขนาดนี้เลยว่าขอบคุณพี่แพทที่รักน้องชายหนู ยังไงก็ต้องรอฟังเจ้าตัวออกมาเคลียร์เองแล้วล่ะครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ